เหรียญที่คุณนิตยาส่งมา จะเป็นเหรียญพระราชินีนะคะเหรียญห้าสิบบาทพระราชินีเหรียญห้าสิบบาทพระราชินีนะคะป้านารับซื้อหก หกสิบบาทค่ะเหรียญหนึ่งปกตินะคะขายไม่ได้หกสิบบาทไปแล้วก็ขายไม่ได้แต่ไม่เป็นไรนะคะรับซื้อช่วยช่วยกันค่ะช่วยกันช่วยกระจายสินค้าเดี๋ยวป้านาก็ขาย แต่ครุฑอ่ะไม่เป็นไรนะคะได้อยู่ได้อยู่ สตังรูค่ะสตังรูปกติเลยนะคะรับซื้อเหรียญละ เหรียญละแปดบาท ถ้าเหรียญละแปดบาทนะคะถ้าเป็นอย่างเหรียญอย่างนี้นะคะนี่ยกตัวอย่างให้ดูค่ะ เอ่อไม่ไม่รับนะคะไม่รับเพราะว่าเขาไม่เป็นสภาพ สภาพเขาไม่สมบูรณ์เอ่อ เอฟ ซี ไม่ซื้อต่อขายไม่ได้นะคะเหรียญนี้จะไม่เป็นไรเอาไม่ว่ากันส่งมาก่อนแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวป้าก็ให้ก่อนเพราะเหรียญเดียวเท่านั้นแปดบาทไม่เป็นไรหรอกเนาะ ให้ได้ค่ะ มาดูต่อ นะคะเหรียญอะไรราคาเท่าไหร่ป้านาก็จะบอกไปเลยนะคะจะได้ไม่ต้องเสียเวลาท่านผู้ชม เหรียญห้าบาท เหรียญ เหรียญยี่สิบห้าสตางค์ยี่สิบห้าสตางค์เอ่อพศ สองพันห้าร้อยนะคะยี่สิบห้าตังค์สองพันห้าร้อยรับซื้อเหรียญละ หนึ่งบาทค่ะยี่สิบห้าตังค์สองพันห้าร้อย ห้าบาทครุฑ เฉียง เหรียญห้าบาทค่ะครุฑเฉียงรับซื้อ เหรียญละสิบสองบาทนะคะห้าบาทครุฑเฉียงอันนี้หนึ่งบาท ห้าสิบสตางค์สองพันห้าร้อยรับซื้อเหรียญละ หนึ่งบาท เหรียญ สองยูโรค่ะรับซื้อเหรียญละ สองยูโรนะสี่สิบบาทค่ะเหรียญหนึ่งนะคะเหรียญละค่ะสี่สิบบาทสองยูโร เหรียญ เหรียญบาทเรือหงส์เหรียญบาทเรือหงส์ป้าน่าจะต้องพูดว่ารับซื้อเหรียญละหนึ่งบาทห้าสิบสตางค์ค่ะ ป้านาเขียนไปนะคะป้านาเคยเขียนว่าหนึ่งบาท หนึ่งจุดห้าศูนย์ บาทคนเข้าใจว่าหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะหนึ่งร้อยห้าสิบบาท ไม่ใช่ หนึ่งจุดห้าศูนย์ นะคะหนึ่งบาทห้าสิบสตางค์ค่ะต้องต้องต้องเขียนใหม่ละต้องเขียนว่าบาทห้าสิบ ค่ะหนึ่งบาทเรือหงส์รับซื้อบาทห้าสิบนะคะบาทห้าสิบ ค่ะหนึ่งบาทเรือหงส์บาทห้าสิบหนึ่งบาทตราแผ่นดินปีสองพันห้าร้อยห้า หนึ่งบาทตราแผ่นดินก็จะมีสามพศนะคะที่เห็นชัดเจนที่ที่เจออยู่ทุกวันนี้ค่ะจะมีสองพันห้าร้อยห้า สองพันห้าร้อย สองพันห้าร้อยสี่ค่ะ สองพันห้าร้อยห้ารับซื้อเหรียญละสี่บาทนะคะเหรียญนี้ค่ะเหรียญ เหรียญหนึ่งบาทตราแผ่นดินพศสองพันห้าร้อยห้ารับซื้อเหรียญละ สี่บาทค่ะสองพันห้าร้อยถ้วนนะห้าศูนย์ศูนย์ ยี่สิบบาท สองพันห้าร้อยสี่คือเหรียญเสด็จนิวัฒน์นะคะรับซื้อเหรียญละ ยี่สิบบาทค่ะ